สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่ทายคำตอบถูก เราจะสุ่มแจกของรางวัลด้วยค่ะ Hello，大家好 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Journey Chinese Podcast นะคะ รายการที่จะทำให้คุณเรียนรู้ภาษาจีน และสนุกไปพร้อมกันค่ะ วันนี้เราซื้อมีเกมสนุกๆมาให้ทุกคนเล่นอีกแล้วค่ะ กับหัวข้อเกมเดาความหมายของสำนวนจีน แถมเราซื้อยังจะบอกอีกนะคะว่าสำนวนจีนเหล่านี้คล้ายกับสำนวนไทยใดบ้าง你们准备好了吗ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงสำนวนจีนก่อนนะคะ สำนวนจีนคืออะไร สำนวนจีนหรือที่เราเรียกกันว่าเฉิงหยู่ในภาษาจีนนั่นเอง คือกลุ่มคำที่มีองค์ประกอบที่ตายตัว และมีความหมายเชิงเปรียบเทียบแฝงอยู่ค่ะ ซึ่งอาจมาจากประวัติศาสตร์ เรื่องเล่า วรรณกรรม หรือคำพูดที่มีชื่อเสียงของบุคคลในสมัยก่อนก็ได้ มีเนื้อหาเชิงเปรียบเทียบที่เข้าใจง่าย อีกทั้งยังแฝงข้อคิดและข้อเตือนใจในการดำเนินชีวิตอีกด้วย โดยทั่วไปแล้วสำนวนจีนจะประกอบขึ้นจากอักษรจีน สามถึงสิบ ตัวอักษรด้วยกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ สี่ ตัวอักษรนั่นเองค่ะ การที่เรารู้จักและใช้สำนวนจีนเป็นนั้น นอกจากจะช่วยให้เราสื่อสารกับคนจีนได้ดียิ่งขึ้น ยังช่วยให้เราเข้าใจถึงวัฒนธรรมต่างๆของชาวจีน และสามารถนำสำนวนเหล่านี้ไปใช้ใน part การเขียน เอช เอส เค หรือ汉语水平考试ระดับ ห้า ให้ดูน่าสนใจมากขึ้นได้อีกด้วยค่ะ ในภาษาไทยเองก็มีสำนวนที่คล้ายกันหลายอย่าง เช่น น้ำขึ้นให้รีบตัก ก็คล้ายกับสำนวนจีน ชุนสุยทุยโจว ที่แปลว่า ลอยเรือตามกระแสน้ำ บอกถึงการฉวยโอกาสในเวลาที่เหมาะสม เห็นไหมคะว่าทั้งสองภาษามีความคล้ายคลึงกันอย่างมาก มาค่ะ เราซื้อว่าถึงเวลาแล้ว เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะบอกทุกคนมาหนึ่งสำนวน แล้วจะให้ช้อยในการตอบ สามคำตอบค่ะ ให้ทุกคนลองเดาดูว่าคำตอบไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุด แล้วเราซื้อจะบอกทีหลังว่าสำนวนนี้คล้ายกับสำนวนภาษาไทยคำไหน มาเริ่มกันที่สำนวนแรกนะคะ จิงตี่จื้อว่า แปลตรงตัวได้ว่า กบในก้นบ่อ ทุกคนคิดว่าความหมายในสำนวนนี้คืออะไร ข้อที่หนึ่ง คนที่มีมุมมองแคบและไม่รู้จักโลกภายนอก ข้อที่สอง วาดรูปได้ไม่สมบูรณ์แบบ ข้อที่สามค่ะ เพิ่มสิ่งดีๆให้กับสิ่งที่มีอยู่แล้ว ทุกคนว่าคำตอบที่ถูกต้องคือข้อไหนคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่หนึ่งค่ะ คนที่มีมุมมองแคบและไม่รู้จักโลกภายนอก ดังสำนวนที่ว่า จิงตี่จื้อว่า กบในก้นบ่อ เช่น คนที่เพิ่งฝึกทำอาหารตามคลิปออนไลน์ แต่เชื่อว่าตัวเองทำได้ดีกว่าเชฟที่ผ่านการฝึกฝนและทำงานมานานหลายปีค่ะ ส่วนในภาษาไทย สำนวนนี้คล้ายกับกบในกะลานั่นเองค่ะ เพราะหมายถึงผู้มีความรู้และประสบการณ์น้อย แต่สำคัญตนว่ามีความรู้มาก โดยคิดว่าสิ่งที่ตนเองรู้นั้นเป็นข้อมูลความรู้ทั้งหมด เหมือนกับกบที่เห็นโลกแค่ในกะลา แต่คิดว่านั่นคือโลกทั้งหมดแล้วนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน สำนวนแรกผ่านไปทุกคนพอจับแนวทางได้หรือเปล่า เรามาดูสำนวนที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ สำนวนต่อไปที่เราซื้อจะพูดก็คือ ชาจีเยียนโย่งเหนียวเตา แปลว่า ฆ่าไก่ด้วยมีด ฆ่าวัว ทุกคนคิดว่าสำนวนนี้หมายถึงอะไรคะ ข้อที่หนึ่ง ทำอะไรด้วยความไม่ใส่ใจ ข้อที่สอง ใช้กลอุบายหรือแสดงสิ่งที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเกรงกลัว ข้อที่สาม ใช้กำลังหรือทรัพยากรที่เกินความจำเป็นกับงานเล็กน้อยค่ะ ทุกคนว่าคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้ออะไรคะ สำนวนนี้คำตอบข้อที่ถูกก็คือข้อที่สามนั่นเองค่ะ ใช้กำลังหรือทรัพยากรที่เกินความจำเป็นกับงานที่เล็กน้อย ดังสำนวนที่ว่า ชาจีเยียนย่งเหนียวเตา ฆ่าไก่ด้วยมีดฆ่าวัว เช่น การใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ เพื่อมาคำนวณการบวกลบเลขสองหลัก ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ แต่สามารถคิดคำนวณในใจก็ได้ หรือกดเครื่องคิดเลขได้นั่นเองค่ะ ในภาษาไทย สำนวนนี้คล้ายกับสำนวนขี่ช้างจับตั๊กแตน ซึ่งพูดถึงการลงทุนทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป แต่ได้ผลประโยชน์กลับมาเพียงนิดเดียว และไม่คุ้มค่านั่นเองค่ะ สำนวนถัดมาก็คือ เป้ยฉุยเชอซิน แปลตรงตัวได้ว่า น้ำหนึ่งแก้ว ดับไฟรถเกวียน ทุกคนคิดว่าสำนวนนี้หมายถึงอะไรคะ ข้อที่หนึ่ง ไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ข้อที่สอง พยายามแก้ปัญหาใหญ่ด้วยวิธีที่ไม่เพียงพอ ข้อที่สาม ทำมากเกินไปจนเสียความพอดีค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสองค่ะ พยายามแก้ปัญหาใหญ่ด้วยวิธีที่ไม่เพียงพอ ดังสำนวนที่ว่า เป้ยฉุยเชอซิน น้ำหนึ่งแก้วดับไฟรถเกวียน เช่น การปลูกต้นไม้เล็กๆ เพียงไม่กี่ต้นในเขตเมือง เพื่อแก้ปัญหามลพิษทางอากาศ ทั้งที่ปัญหาต้องการแผนการลดการปล่อยมลพิษจากยานพาหนะหรือโรงงาน สำนวนนี้จะคล้ายกับสำนวนไทยที่ว่า น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ ที่บอกถึงฝ่ายข้างน้อยย่อมแพ้ฝ่ายข้างมากค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าสำนวนจีนและสำนวนไทยมีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมาก เพราะทั้งสองภาษาก็สะท้อนถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตในอดีตเช่นกันค่ะ อย่างเช่นสำนวนที่ว่า โฉจูใต้ทู่ มาจากนิทานชาวนาที่หวังพึ่งโชคโดยไม่ทำอะไรเลย ส่วนอีกสำนวนหนึ่งก็คือ หัวเฉอเทียนจู ก็เกิดจากเรื่องเล่าคนโบราณที่ชี้ให้เห็นว่าการทำเกินความพอดีไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยค่ะ ก่อนจบรายการวันนี้นะคะ เราซื้อมีคำถามให้ทุกคนลองไปคิดเล่นๆดูค่ะ กับสำนวนโฉจูใต้ทู่ที่แปลว่าเฝ้าต่อรอกระต่าย ทุกคนคิดว่าสำนวนนี้หมายถึงอะไร ข้อที่หนึ่งนะคะ รอคอยความสำเร็จหรือโอกาสโดยไม่ลงมือทำอะไรเลย ข้อที่สอง พูดหรือวางแผนแต่ในทฤษฎี แต่ไม่ได้ปฏิบัติจริง ข้อที่สาม ใช้แนวคิดที่ไม่ยืดหยุ่นหรือไม่เข้ากับสถานการณ์จริงค่ะ เอาไว้ถ้ามีเวลาว่างเราซื้อจะมาพูดถึงนิทานโฉจูใต้ทู่สำนวนที่เกี่ยวกับเฝ้าต่อรอกระต่าย ถ้าทุกคนรู้คำตอบหรืออยากลองทายดูสามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างเลยนะคะสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่ทายคำตอบถูก เราซื้อจะสุ่มแจกของรางวัลด้วยค่ะ เป็นหนังสือคัดคำศัพท์ภาษาจีนค่ะ หนังสือคัดศัพท์ วาย ซี ที ระดับหนึ่ง มูลค่า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทค่ะ หนังสือเล่มนี้เราซื้อเป็นคนจัดทำขึ้นเองเลยนะคะ โดยที่เราซื้อนำหนังสือเล่มนี้ไปสอนให้เด็กๆในชั้นเรียน สามารถสอบผ่าน วาย ซี ที ระดับหนึ่ง ได้คะแนนเต็มมาแล้วด้วยค่ะ ส่วนรายละเอียดหนังสือนะคะ สามารถเข้าไปในเพลย์ลิสต์เหล่าสื่อแชร์ได้เลยค่ะ หรือคลิกที่คลิปด้านบนได้เลยนะคะ อย่าลืมร่วมสนุกและคอมเมนต์กับเราเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ 谢谢大家 เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ